มาครับผมมาสู่บรรยากาศกันอีกรอบครับ บ่แม่นกินข้าวเด้อผมตอนนี้บ่แม่นบ่ได้ถ่ายคนกินข้าวเด้อสิพาไปเบิ่งป่าครับผมพาไปเบิ่งป่า
เขาวิดีโอได้เรื่อง
เดี๋ยวมาชมกันครับ สองหลังซ้อน ไผสิหมานกว่าไผครับผมมารอชมครับ
มันบ่คือเหยื่อปลาข้าวกันในปลาข้าวกันเนี่ยมันบ่ง่ายเลย
ยาวเป็นว่า
ตอนนี้บรรยากาศกันอยู่ที่เขื่อนราษีครับผมอยู่ที่เขื่อนราษีก็เป็น ช่วงวันหยุดครับผมทีมงานก็เลยพามา พักผ่อนกันครับ
ไม่ได้ว่ะ ตักไปดิ
เออคนกำลังกินข้าวก็ไปกวนดีครับผม ตายตาย
เอาถ้วยไปล้าง
เอาถ้วยไปล้างพอดีนะ
ตัวไปไหนพุ่มไม่เท่ายกบ่
เอาแน่กูเอาหรอก
ปล่อยเบรกเดี๋ยวเบรกเบรกให้มันอันนี้ได้เนี่ย
แสดงว่า ได้แต่สปิวแล้วเกินมานี่
โอ้โหแต้มเปลี่ยนเหยื่อเลยว่ะ
เออ
หายใจออกทันทีเลย
ขอไฟเพิ่มครับไฟเพิ่มครับโอ้ยร้านผมเองครับตอนนี้ไฟ โอ้กันนะบ่ได้ลง YouTube เลยนี่บ่เห็นเขาบ่เห็นเลยหนู
ตัวนี้ตัวใหญ่
เนี่ยเห็นบอกขอไฟหน่อยครับผม อุ้ย
มันเหมือนปลานกเขาน่ะ
พอเห็นอยู่ครับพอเห็นอยู่
ทำแล้วคิดปืนลงไป
โอ้บ่ธรรมดาแลนลง แลนเข้าพี่แล้ว ครับผม
ว้าว ตัวนี้2 โลแน่เลยว่ะ ถ้ามันอย่าเพิ่งปล่อยนะ
สองพานคือมังคุวานว่า ปลาจอกครับผมปลาจอก ราคาขายอยู่ที่150ครับผมถ้าตกอยู่ นาเขื่อน นี่ครับผมตกอยู่นาเขื่อนครับ
โล150
เพิ่นรับ100 บาทครับผม ตัวนี้ก็เป็นราคา นาเขื่อนราศีครับผมมันมีคนรับซื้อ
ตัวใหญ่ตัวเนี้ย ตีน
โตเต็มปากเต็มคำ
โอ้ก็ลงคนเดียว
ประกันเหยื่อเหมือนบ่เปลี่ยน
จะเป็นยีสุแดด
กันว่าอยู่
เด็กตับมัน
มันเขาแล้วมันเขาแล้ว
มรกตขอไฟหน่อยครับ เดี๋ยวดิพาไปเบิง บรรยากาศเนี่ยป่าใสสวยๆครับผม อยู่ที่เขื่อนราศี
โอ้ต้นเหนียว
นี่ครับ
เขามีเงินอยู่ สุดยอดก่อนไปเปลี่ยน
แต่มาไฟไปนั่งในนี่ตาตัวนี้นะ
มา เดี๋ยวพาไปชมครับผม ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เขื่อนราษีครับผมตอนนี้ก็ ไหนไหนโชว์หน่อยครับผม ปลาจอกครับผมตัวนี้ใส่ราคาส่ง100 บาทครับผมราคาขาย150นี่ก็เป็นตัวแรกครับเดี๋ยวรอชมอีก
ตัวสองตัวสอง
ตัวที่สองครับผมใส่ตัวที่สอง
นี่ไง
โอ้โหพอแล้วพอแล้ว โอ้โหใส่2,000ครับ ไปเร็วเร็วไปเลยแล่นเลย ให้ไว ตัวนี้ของเซียนบินครับผมเซียนบิน นี่ฮะทีมงาน บาวห้องครับผม โอ้โห 2,000เนาะ นี่ครับผม ตัวนี้ก็รอมา ช่วงกินช่วงหัวค่ำครับผม ประมาณจักทุ่มวะ ที่เป็น
4 ทุ่มกว่าครับ
ประมาณ4 ทุ่มกว่าครับผมแต่ กลางเว้นนี่เงียบกิ๊บ เอากระสังขึ้นมาเอากระสังขึ้นมา บ่ได้ บ่คุ้มอาจจะบ่คุ้มวางก่อน
เช็คเบื้องน้ำหนัก
เช็คดูน้ำหนัก <laughs> มันดีชัวร์วะเอาพ่อคร่าวๆครับผม ประมาณ
นี่เพชร
เดี๋ยวขอดูไซส์ก่อนครับน้ำหนัก
แม่นบ่ ใส่ได้บ่
มันเห็นตัวเลขวะ
ใส่นี่ไม่ใส่ไหน
ตึงกว่า
มีของขีบอยู่
สองเนาะ
ขีบมาใส่
สองกว่าสองกว่า อ่ะ
ใส่ว่าที่เพชรใส่ที่ใส่เทิง เอาขีบเข้ามา
นี่ครับผม
ไปกดขีบ
พากันยืนทะเลาะเทเล่อยู่กับผม นี่ฮะรอมา นานพอสมควรครับผมสำหรับ กะลงขั้นประมาณ20กว่าขั้นครับผม นี่
บอดท้ายกระสูบเซียนหง
บาวโฮงนี่ก็ บ่ธรรมดาเลย อ่ะไผว่างไผ มีเวลาเขามาเล่นครับผมอยู่นาเขื่อนราษีครับผมตอนนี้ก็ ทีมงานขายเซียนคืนมุสลิมก็ได้ ช่วงวันหยุดครับผมเขามาเล่นมาตกปลากัน นี่ฮะ หนักอึ้งตึงเลยนะ นี่ ตอนนี้ครับ มีปลาสูตรบาวห้องครับผมน่าจะโลกว่าครับ นี่ครับปลาสูตรบาวห้อง โอ้สุบินเขามีแต่ใส่2 โลเลยเว้ย อ่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศทางบนกันต่อครับผม ครับผม นี่ฮะเดี๋ยวมาชมบรรยากาศ ทางข่ายมาเที่ยวมาเล่นครับผมช่วงวันหยุดเดี๋ยวมาชมบรรยากาศครับผมนาเขื่อนราษี นี่ฮะ
เอากดมาย่างมึงเขาด้วย กันดึงของกัน
ตอนนี้ก็เพิ่มไฟเพิ่มแสงแล้วครับนี่ร้านผมเองครับผมหมานคือเก่าหมักหากินหาอยากครับผม เดี๋ยวรอชมกันครับ นะบรรยากาศครับผม ตอนนี้ไม่ใช่สีกับบริสนใจฟ้าฝนเลยครับผมนอนครับผมนอนเข้าไป ปานนั้นว่าเดี๋ยวป่าที่มาเฝ้าเบ็ดเองเพิ่นว่าพูนเบ็ด เอ้ยพ่ออีแม่ มันสิได้ป่าอยู่แล้วนอนเสืออยู่ป่านนี้
ยังไงก็ดูไปวัง
นะ อ่ะได้เห็นได้ชมคลิปกะไผเห็นกะเขามาเล่นมาโต๊ะกับผมถ้ามีเวลาว่าง นี่ครับบรรยากาศอยู่เขื่อนราษีครับผม ผลประกอบการก็ เรื่อยๆครับผมตอนนี้กำลังเริ่มครับ สำหรับเหยื่อก็เดี๋ยว โทรหรือทักเฟซทักไลน์มาหาบ่าวโฮงได้ครับผม สูตรป่าเพิ่นสูตรเหยื่อเพิ่นก็
ยังแต้มกลับนะ
เดี๋ยวทักเข้ามาคุยกันครับผม
นี่ครับเฮียไฟที่ห้อง
นะฮะ
ตัวนี้บ่แมนครับ
ตอนนี้ก็เบิ่งก็ศึกษาเข้ามาคือกันครับผมเห็ดตามเพิ่นบอกเพิ่นเห็ดก็ถือว่าได้ผลดีครับผม
เอาตะกัวตรงไหนลงมา
นี่ครับแกงป้า
<laughs> แกงป่า บรรยากาศตอนนี้ก็
เรียนยาเพิ่งนั่ง
นี่ครับผม อาหารกับต้มปลา
เทียมเหี่ยว
สุดยอดพร้อมด้วย ยางไก่ครับผม
เอาตะโกตะกัว
ครับแล้วนะใช่
2 โล 2เลยนะ
<laughs>
ใจถอนถอดใจ
เนี่ย
2 โล 2เลย
ใจยังเป็นไงเนาะ
หรือท่านที่สิออกกำลังกายลดความอ้วนครับผมนี่ฮะทักเข้ามาได้ครับผม น้องวิบวับ นี่ฮะผมทักเข้ามาได้ มีวิธีครับผม นี่ครับคนพูดจริงทำจริงเว้าจริงครับผม มานอนเฝ้าเบ็ดครับผม เนี่ยเห็นนอ นี่คือคนมานอนเฝ้าเบ็ดครับผมมันบ่ได้ตัวนะครับ ใครมีเวลาก็มาเล่นมาพักผ่อนครับ <laughs> ครับผม ตามที่บอกที่แจ้งให้ทราบแล้วครับผมบรรยากาศวันหยุด ได้มาพักผ่อนมาเล่นกัน ว่างๆอย่าลืมครับผมเขื่อนราษี นี่ฮะเขื่อนราษี ก็ฝาก ติดตามผลงานหรือไฟว่างไฟก็มาเล่นครับผมเอาไว้แค่นี้แหล้วครับสวัสดีครับ
ตัวจับประมาณ